สพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
เบสโชว์รถสิ บอลโค้ด อ่ามา พร้อมยัง พร้อมปล่อยมาเลย อันนี้ความเร็วเท่าไหร่นะ สี่สิบห้า เบสไปยืนนู้นเบสเบสกับบอลยืนนู้นอยู่ยืนอยู่หัวหัวถนน โอเค สวย คิดว่าความเร็วสัก เจ็ดสิบวิ่งได้ไหม น่าจะหลุดโค้งเนาะครูว่ามันจะหลุดแต่โค้งมันยาวอยู่นะ อืม เหมือนกับเร็วสักร้อยไปเลย เยี่ยม โอเคเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เดี๋ยวปอนกับเบสลองเพิ่มความเร็วดูนะว่ามันจะได้เท่าไหร่ เอาเจ็ดสิบกูอยากได้ความเร็วสักเจ็ดสิบ โอเคโค้งสุดท้ายได้มาถึงแล้ว โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อย